สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวผัดกันนะคะ ซึ่งเราคิดได้จากเมื่อวานเนี่ยข้าวเย็นเหลือนะคะ แล้วเราก็เลยคิดเมนูว่าเราจะมาทำข้าวผัดกัน
ส่วนประกอบ
วัตถุดิบนะคะมีข้าวค่ะ ข้าวนี่เราปรุงมาแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำมันหอยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
สี่
ใส่ซีอิ๊วแหละค่ะ แล้วก็มีผักชีนะคะ
ต้นหอม
แล้วก็มีต้นหอมค่ะ รวมอยู่กัน แล้วก็มีไข่นะคะ เราจะคลุกกับข้าวค่ะ แล้วก็มี แครอทกับ กระเทียมแล้วก็ ข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วก็อันนี้กุนเชียงค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำมันแล้ว เราก็จะใส่กระเทียมก่อน โอ้เจ็บ ต่อไปนะคะเราก็ใส่ไข่นะคะ แล้วก็คนให้มันแตกๆนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเลยค่ะ แข็งมาก
เคลียร์ มา ทำเลยจ้ะ
และ ต่อจากที่เราคลุกข้าวกับ
ไข่
ไข่แล้วนะคะ เราก็ต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้เนาะ แล้วก็เราจะใส่ผักอันดับท้ายนะคะ แต่ก็ยังไม่ท้ายสุดค่ะ เพราะว่ากุนเชียงนี่ค่ะ ผักเนี่ยเรานึ่งมาแล้วนะคะ แล้วถ้าใส่ตั้งแต่แรกคือมันจะไหม้เหมือนกันค่ะ เราก็เลยต้องใส่ทีหลัง
เป็นยังไงคะหอมยัง
หอมมากเลย ผักมีหลายสีนะคะ ก็คือมีสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเขียวค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็จะสีสันสวยงามเหมือนเรนโบว์เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาใส่จานเนาะ